สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องคุณอาร์ทนะคะ ค่ะมื้อนี้ช่องคุณอาร์ทสิพาไปทัวร์ทุ่งนานะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูกาลของการเกี่ยวข้าวด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ถึงข้าวสิโลละ 5 บาท เฮาก็เกี่ยวคือเก่าค่ะ แต่ว่าปีนี้ใส่คนเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็คือใส่รถบ่ได้ คือใช้รถคือแพงนะคะ ก็อาจจะไม่แพงก็ได้ แต่จะเป็นราคาปกติของรถนั่นแหละ แต่ว่าก็คือแบบ คือข้าวมันโลละ 5 บาทพี่น้อง ต้นทุนมันหลาย คือส่วนสิรถเกี่ยวเขาก็เอาเป็นธงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แพง มันก็เบิดหลายพัน มานี่ก็เลยแบบตัดสินใจแบบใส่มือเกี่ยวเอาเนาะค่ะ ใส่แบบวิถีชีวิตชาวบ้านแต่เก่าแต่ก่อนคือใส่รถ บ่ได้ใส่รถ ใส่มือเกี่ยวเอานะคะเนาะ นาหนูส่วนมากแถวนี้ก็สิใส่แบบ ใส่มือเกี่ยวนะคะเนาะ แต่ว่าบ้านหนูส่วนมากอะสิใส่รถคือกัน เพราะว่ารถคือมันเกี่ยวง่ายนะพี่น้องเนาะ คือมื้อเดียวแล้วอะพี่น้อง 10 ไร่ก็มื้อเดียวแล้ว รถคันเดียว รถก็คือเกี่ยวปุ๊บ ไถ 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 อันไถพะนะ เกี่ยว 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 เกี่ยวปุ๊บ แล้วก็เอามาเทใส่รถ แล้วก็เอามาตากอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บางคนก็ไปเบียดเบียนลำบากชาวบ้านนิดนึง เพราะว่าเอาไปตากเทิงถนนนะพี่น้อง กีดขวางการจราจรนิดนึง แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ อภัยกันได้ค่ะ เพราะว่าหน้าข้าวนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบริเวณทุ่งนาอีฉัน ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวนะคะ ตอนแปลงนี้อีฉันเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ คือคุณยายกับคุณตาเกี่ยวสองคน แล้วก็อีฉันมาซอยตอนเลิกโรงเรียนนะคะ ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแปลงนี้ มื้อนี้ก็คุณยายก็จ้างคนมาประมาณแบบหลายคนบ่บุนี่ พอ 10 บ่บุ คุณยายจ้างคนนะคะ ค่าแรงก็คือนำบ้านอีฉันก็คือตอนนี้ก็คือประมาณ 250 บาทต่อคนนะคะ ต่อวันนะคะ เกี่ยวข้าว ถืกบ่บอกก็ถืกอยู่เด้ แต่ว่ามันกับเศรษฐกิจเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวมันก็ว่าแพงปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าปีนี้ก็สิบ่ได้ขายข้าวดอกพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันถืกแฮง ก็สิเก็บไว้กินอยู่เล้าประทังชีวิตไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เศรษฐกิจก็บ่ดี น้ำมันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวก็พุ้น ทางพุ้นก็มีรถเกี่ยวเด้พี่น้อง เพราะว่าส่วนมากเขาก็เอารถเกี่ยวกัน เกี่ยวแป๊บเดียวแล้ว แต่ว่าเราต้องไปตากข้าวอีกพี่น้อง ตากข้าวอยู่สวน บ้านผู้ใดมีสวนก็ไคแน่ แต่เฮือนผู้ใดบ่มีสวนนี่ติ มันบ่มีหม่องตากข้าวก็ต้องไปตากเทิงถนนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วงนี้ก็อนุโลมให้กันก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่งใดอย่าเพิ่งหาด่ากัน แต่ว่าอีฉันนี่บ่ลำบากเลยพี่น้อง ก็คือเกี่ยวข้าวแล้วก็วางข้าว วางฟ่อนข้าว เอิ้นว่ามัดข้าวบ่ ไปนำงานนาเลยพี่น้อง เกี่ยวแล้วก็ตากให้มันตากแดดตากหมอกไปเลย แล้วมันก็แห้งไปเอง แล้วที่สำคัญพี่น้อง ปีนี้คิดว่าคุณยายอาจสิบ่จ้างรถสีข้าวเด้อพี่น้อง ตีมือเอา ใส่มือตีเอา ประหยัดพะนะ ลาวว่า ก็บ่เข้าใจลาวคือกันพี่น้อง ก็ให้ลาวเฮ็ดเอาซะ เฮาก็มีหน้าที่ซอยก็ซอยลาวไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิไปเบิ่งบรรยากาศทางหน้าเด้อพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกัน นี่จ้า พี่น้องค่ะนี่ก็สิเป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนานาหนูนะคะอันนี้ก็เป็นสระน้ำนะคะเลี้ยงปลานะคะคือเป็นปลาบ่อนดิพี่น้องมีแต่ปลาโตซ้ำสร้างเอาดิ นี่คือเป็นหน้าท่งแรก เขาสิไปเบิ่งพญวีเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่เขาก็สิทงไงทงนาก็สิเป็นจังซี่ นี่พี่น้องนี่ก็สิเกี่ยวข้าววางไว้จังซี่เลยนี่วางไว้เกี่ยวแล้วก็วางไว้จังซี่แล้วก็สิถืกแดดถืกลมถืกฝนมันก็สิแห้งไปเองพี่น้องบ่ต้องไปตากข้าวยาก เนาะวิถีชีวิต เจ๊สิอยากสิขายเถอะโลละ5 บาทนึง นี่เนาะค่ะเนาะอันนี้ใส่รถเนาะค่ะเนาะ เฮียนนี่เข้าเจ้าใส่รถเข้าเจ้าก็ต้องมาตากข้าวนะคะแต่ว่าเฮียนนี่ใครเนี่ยมีทีมีทางก็เลยได้มาตากข้าวนะคะเนาะ เฮียนผู้ใดว่ามีทีก็ตากตั้งถนนเอา
โลละ12 บาทบอกคนมาซื้อรถเขานี่
ข้าวเปียกว่าจักบาทวะนี่
12จะมาบอกกันมาซื้อมันเขาไปดีงามๆนี่สวยๆนี่
แม่หยาคือหลายแท้
มันมีในหยาดอก ในหยามาแต่ใส
อันนี้ก็จะเป็นสองผัวเมียนะคะยืนให้เข่าน้ำกันค่ะ ผัวกับสีให้เมียกับสียืนเบิ่ง งานนี้ใส่รถเกี่ยวนะครับพี่น้องค่ะทางพี่ก็สิเป็น
ที่กับลูกก็ไปเป็นราชการหมดเอาลูก
เกี่ยว
อยู่
อันนี้ก็สิให้เอา ได้ยักสอบไหมวี
อยากให้ท่านแล้ว
หุ่นใช่เอาหมูคนเกี่ยวเขาบึ้มบึ้มอยู่
เพิ่นเกี่ยวข้าวไกลแล้วไป
บ่ ไปเพิ่นสิเลิกก่อน
ไปก่อนมันสิเปลี่ยน
งานนี้บ่มีรถ เจ้าคนเกี่ยวอ่ะไป
มันไปซื้อน้ำมันแมงก็มาถาม
ไปพิน นี่เนาะค่ะเนาะงั้นนี่เขาเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่างั้นนี่เกี่ยวคุณยายลีกับคุณตาแหล่เกี่ยวสองคนนะคะเลิกเรียนกับมาเกี่ยวซอยตอนนั้นก็เลยอยู่หน่อยๆก็มาเกี่ยวซอยกับเศษภายในมือเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องทองไห้ทองนานี่ก็จะเป็นย้ำไห้ย้ำนาด้วยค่ะ กล้วยอย่างที่เตี้ยแต่สูบุรีกล้วยเรา ฟังนี่นะเพิ่นก็สิใส่รถเกี่ยวนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นขี้คร้านจ้างคนนะคะเพิ่นก็สิใส่รถเกี่ยวมือเดียวเสร็จเลยนี่ก็สิปั้นเงินเสร็จ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเกี่ยวนะคะใส่มือเกี่ยวพี่น้องนี่เห็นบ่เห็นเกี่ยวทิ่มบ่พี่น้องน่ะเกี่ยวถ้าใส่มือเกี่ยวเฮาบ่ต้องตากข้าวยากพี่น้องค่ะเฮาก็ ตากจังสีเลยค่ะเลี้ยงข้าวเกี่ยวแล้วก็เลี้ยงไปจังสีเลยค่ะพี่น้องค่ะวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาตามชนบทนะคะเนาะก็สิตากข้าวจังสีเลยเฮาก็สิบ่ได้ยากไปตากข้าวนำถนนนำสวนเจ้าของเนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้องตากข้าวแห้ง คันเฮาตากจังซี่ก็โอเคกลับมาแล้วก็เฮ็ดเป็นกำขึ้นแล้วอะไรเงี้ย เป็นท่อนเป็นท่อนผูกเอาตอกมาเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็โยนขึ้นรถแล้วก็เอาขึ้นไปบ้านไปตีไปสีเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ทั้งนี้มันก็สิใช้รถเกี่ยวค่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นบ่รถพี่น้องเห็นรถบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเห็นรถบ่ รถที่หันเห็นรถบ่ รถอันนั้นนะเพิ่นกำลังเกี่ยวนะคะเนาะ เพิ่นกำลังเกี่ยวนะคะเนาะ เนี่ย พี่น้องค่ะ เกี่ยว ท้องฟ้าก็สวยสวยดอกพี่น้อง ท้องฟ้าก็สวยสวย พุ่นทั้งพุ่นกับรถเกี่ยวดิพี่น้อง มีแตรถตะลาเบิดดิพี่น้องซุมื้อนี้เพราะว่าแบบคนชอบความสบายพี่น้องเกี่ยวรถก็คือ เสร็จเร็วคือค่ะแล้วเร็วพี่น้องเกี่ยวรถแล้วเร็วแต่ว่าคันเกี่ยวคนก็ ผู้ใดมีหน้าอะไรก็ 2-3 มื้อผู้ใดมีหน้าหน่อยก็มื้อสองมื้อก็แล้วนะคะเนาะ นี่พี่น้อง แตกต่างกันบ่ค่าระหว่างใช้รถเกี่ยวค่ะอันนี้คือใช้รถแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นใช้คนเกี่ยวนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้ที่ยังไม่เกี่ยวก็คือมันบ่ทันได้สุกเด้อพี่น้องเด้อข้าวบ่ทันได้สุกคักพี่น้อง ข้าวก็คือบ่ทันได้สุกคักปานใด ก็จงไว้ก่อนก็จังเกี่ยวก็ได้บ่ยากพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาใส่มือคนเกี่ยวนะคะมือเกี่ยวเอา นี่ค่ะเป็นท่อนข้าว นี่ค่ะพุ่นนะพี่น้องเห็นคนบ่พุ่นเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ หน้าไร่ยามนาเนาะพี่น้องเนาะก็ธรรมดาล่ะ การก็สิมาได้ข้าวแต่ละเม็ดแต่ละถุงมันยากลำบากยากเข็ญดิพี่น้องค่าปุ๋ยค่ารถค่าไถค่าเกต ค่าปรับหน้าดินค่า นั่นค่านี่แล้วยังเสียมาเจอ ภัยแล้งภัยธรรมชาติฝนบ่ตกอีกกะสิโอ้ยพี่น้องเอ้ย ชาวนานี่ต่อสู้ต่อสิได้ข้าวมาแต่นาแต่ละทงแต่ละกระสอบแต่ละเม็ดยากลำบากยากเข็ญเด้พี่น้องค่ะ แล้วมาพ้อเศรษฐกิจจังซี่แล้วก็ข้าวโลละ5 บาทเนี่ยพี่น้องข้าวเปียกโลละ5 บาทเนี่ย มันก็คือ ท้อแท้ล่ะพี่น้องเอ้ย แทนที่ข้าวน้ำท่วมข้าวหยังมันสิราคาแพงขึ้นแม่นบ่พี่น้อง อันนี้แม่นหยังข้าวถูกลงถูกลง อันนี้ก็สิเป็นสาเด้อค่ะพี่น้องหัวกระสูบไปว่างใดๆนี่น้ำคือเต็มแล้วบุ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเป็นข้าวเป็นฟอนข้าวนะคะเป็นเอาว่างไว้ เห็นว่าพี่น้องเขากำลังลงเกี่ยวข้าว สมัยตะกี้ก็สิแบบลงแขกเกี่ยวข้าวนะพี่น้องมาไปซอยเฮียนนั่นเฮียนนี่จังซี่มันสิแล้วเร็ว เนี่ยพี่น้องเพิ่นก็สิเอามานี่มาเป็นท่อนเป็นท่อนจังซี่ไว้พี่น้อง แล้วก็เอารถไถนาลงมาแก่เอาผู้ใดมีรถไถนาก็เอาลงมาแก่พี่น้อง มีรถไถนาก็เอาลงมาแก่แก่ขึ้นไปเตรียมไปสีไปตีพี่น้องค่ะ นี่มีป่าอยู่ดีๆบ่อนอยู่ยุบยุบอยู่เบิ่งแน่ นี่ล่ะพี่น้องวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา สอดสีได้มาแต่ละห่วงแต่ละเขาเมื่อยเลียดตาแทบกระเด็นค่ะพี่น้องค่ะ มาพอเศรษฐกิจจังสี่เข่าโลละซ้ำนี่แบบโอ้ย แทบสิบ่อยากขายพี่น้องคืนบ่เข้าขายบ่ออกพี่น้องค่ะ เบิ่ง อันนี้เพิ่นก็ใส่มือเกี่ยวนะคะเนาะนี่เนาะ นางพยวิ กำลังเกี่ยวข้าวพี่น้อง หมาก็มาดิพี่น้องหมาน้ำตาล คือว่าไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่น เอา นอนและค่ะล่าสุด นี่นะพี่น้องนี่ก็สิเกี่ยวเป็นยายๆไปจังซี่แหล้วพี่น้องถือว่าตากน้ำก็แล้วกันค่ะ น้ำตาลสิมาโดมมาเกียหยัง นี่พี่น้องเบิ่งเขากำลังเกี่ยวข้าวนาอันนี้นาข่อยพี่น้องค่ะ กำลังไล่เกี่ยวกำลังสีแล้ว ค่าแรงนะคะวันละ250 บาทด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ถามว่าถือบ่ก็ถืออยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับจักสิเอาข้าวไปขายไส ก็ปีนี้คิดว่าอาจสิบ่ขายข้าวพี่น้องเพราะปีนี้ก็สิ เก็บไว้กินเองเนาะค่ะคันมันถือคักก็บ่ขายหัวแม่มันล่ะเนาะ ท้องฟ้าคือสวยมากค่ะตอนนี้แดดบดแล้วเด้อค่ะเพราะว่าเป็นยามแลงเพราะว่าหนูเรียกเลิกโรงเรียนมาก็มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งชาว FC ช่องคุณอาร์ทนะคะเนาะ